ถ้าคุณเป็นเจ้าของสนามบอล สนามกีฬา หรือพื้นที่อเนกประสงค์กลางแจ้ง และกำลังมองหาโคมไฟที่สว่างจริง ทนจริง และคุ้มค่าใช้งานยาวนาน วันนี้เรามีตัวช่วยครับ เราอยู่กันที่สนามบ้านไร่กำนันนวย อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐมครับ สนามแห่งนี้เป็นสนามผู้เล่น 7 คน ติดตั้งโคมสปอตไลท์ทั้งหมด 20 โคมนะครับ แล้วก็ใช้เสาทั้งหมด 10 ต้นครับ เสาสูง 8 เมตร แล้วก็มีการต่อเหล็กขึ้นไปอีก 1 เมตรนะครับ ทำให้ความสูงรวมอยู่ที่ 9 เมตรนะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรอบสนามนะครับ นี่คือโคมไฟรุ่น 400 วัตต์แบรนด์ LED Master นะครับ แสงขาวสว่างพุ่งมากนะครับ ด้วยเลนส์แบบรวมแสงถึง 8 ดวง เหมาะกับสนามขนาดใหญ่ถึงขนาดกลางนะครับ ให้ความสว่างครอบคลุมพื้นที่ ใครที่เคยลองใช้หลอดเมทัลแฮไลด์หรือโซเดียมแบบเก่าแล้วเจอปัญหาแสงไม่พอ หรือกินไฟเยอะรุ่นนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับมาตรฐานกันฝุ่น IP65 ไม่ต้องห่วงเรื่องฝนตกหรือฝุ่นในสนาม ใช้วัสดุอลูมิเนียมหล่อพิเศษแข็งแรง ช่วยระบายความร้อนได้ดี ติดตั้งแล้วใช้งานได้ยาวๆ ไม่ต้องคอยปีนเปลี่ยนหลอดไฟให้เหนื่อย เจ้าของสนามหลายแห่งให้คำเดียวว่าติดแล้วจบใช้ได้ยาวนาน 5 ปีขึ้นไปแบบไม่ต้องกังวลครับ หนึ่งในเหตุผลที่สนามกีฬาเลือกใช้โคม LED รุ่นนี้คือคุ้มค่า แม้จะเป็นโคม 400 วัตต์ แต่กินไฟน้อยกว่าหลอดแบบเดิม แถมแสงพุ่งแรงกว่า ไม่ฟุ้งไม่รั่ว เจ้าของสนามหลายคนเปลี่ยนมาใช้แล้ว ค่าไฟลดได้เกินกว่า 30% ต่อเดือนนะครับ ลงทุนครั้งเดียวใช้งานได้ยาวนาน คุ้มตั้งแต่เดือนแรกที่เปิดไฟนะครับ ถ้าคุณกำลังเปิดสนามใหม่หรืออยากอัปเกรดโคมไฟเดิมให้สว่างขึ้นประหยัดขึ้น เราขอแนะนำโคม LED 400 วัตต์รุ่น Super Bright LED Master แสงที่ใช่มาตรฐานที่เชื่อถือได้สำหรับทุกสนามกีฬานะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศตอนกลางคืนนะครับ เปิดไฟออกมาแล้วไฟส่องสว่างมากๆครับ ค่าลักซ์โดยเฉลี่ยที่เราวัดได้นะครับ ก็จะอยู่ที่ 250 ลักซ์ ซึ่งเพียงพอต่อการทำเป็นสนามซ้อมสนามให้ ค่าลักซ์ที่ได้มาตรฐานนะครับ โดยทั่วไปเลยนะครับ เรารับติดตั้งไฟสนามกีฬาและไฟสนามฟุตบอลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสนามในร่มสนามกลางแจ้งนะครับ สนามผู้เล่น 7 คน 9 คน 11 คนนะครับ ลูกค้าอยากได้ไฟแบบไหนก็ปรึกษาเรามาได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ การแข่งขันนะครับ การฝึกซ้อมของนักฟุตบอลนะครับ พอดูด้านล่างแล้วก็สว่างมากๆเลยนะครับ ใครอยากได้ไฟสว่างๆแบบนี้ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ